สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ทุกคน มื้อนี้มาพบกับป๋องโซลาร์เซลล์ มื้อนี้ผมสิมารีวิวชุดมอเตอร์บัสเลสนะครับ อเนกประสงค์ ก็คือว่าชุดนี้ลูกค้าเพิ่นอยากเอาไปเฮ็ดเอง ให้ผมประกอบให้ ผมก็จัดการให้เลยครับ มาเบิ่งใกล้ๆ มาเบิ่งใกล้ๆ ว่ามันเฮ็ดงานจั่งใด คือสายนี้ยังบ่ทันเรียบร้อยเลยครับพี่น้อง ผมสิประกอบตัวนี้ไปให้ลูกค้านะ ให้เพิ่นจัดการเอง ก็คือว่าเราต่อแผง ต่อมอเตอร์ได้แล้ว ก็แค่เปิดเบรกเกอร์ขึ้นเท่านั้นแหละครับ นี่ตัวนี้ เปิดขึ้นปุ๊บ เอา คือบ่หมุนบัด มันห่างแล้วบ่ แหม บ่แม่นครับ บ่แม่น มันมีวอลลุ่ม ปรับได้ เราต้องหมุนขึ้น แหม ครับ เฮ็ดงานแล้ว คือตัวนี้มันเป็นเฟืองครับ ตอนนี้มันเป็นเฟือง เราต้องถอดออก แล้วก็เปลี่ยนเป็นหัวเล่ หัวเล่ 5 นิ้วครับ ร่อง A ตัวนี้เราปรับไฟปรับแฮงได้นะครับ เอามาใกล้ๆ เอามาใกล้ๆ บ่เห็นหม่องปรับ เห็นบ่หม่องปรับ นี่ครับหม่องปรับ วอลลุ่ม ปรับไฟปรับแฮงได้ แดดแฮง ปรับแฮงก็แฮงครับ เราอยากค่อยเราก็ปรับลง ปิดเราก็ปิด ส่ำนั่นแหละครับ จวด